คุณเศรษฐานะครับหารือกับผู้ว่าแบงก์ชาติเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของดอกเบี้ยนี่แหละครับเผยไม่มีอำนาจล้วงลูกนะครับแต่คุยด้วยเหตุผลเดี๋ยวจะให้ทางธปท.เนี่ยเป็นฝ่ายแถลงเอง มาดูคุณเศรษฐานะครับในเรื่องแรกหารือกับผู้ว่าแบงก์ชาติเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของดอกเบี้ยนี่แหละครับเพราะมันเป็นข่าวมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับกำไรของธนาคารพาณิชย์ที่มากโขอยู่เผยไม่มีอำนาจล้วงลูกนะครับแต่คุยด้วยเหตุผล นะครับ เดี๋ยวจะให้ทางธปท.เนี่ยเป็นฝ่ายแถลงเองคุณเศรษฐาไม่ล้วงลูกนะครับแต่ว่าคณะกรรมาธิการงบประมาณในฝ่ายไทยนั้นก็จวกยับแค่ผู้ว่าแบงก์ชาติไม่ได้มา ตอบคำถามแต่เขาก็มีผู้เชี่ยวชาญอีกหลากหลายท่านนะครับที่เข้าไปให้คำตอบ คุณเศรษฐานะครับได้เผยแพร่เป็นภาพออกมาอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากที่เป็นข่าวชิ้นเดียวเมื่อวานนี้อันนี้เขาขยายความต่อนะครับเศรษฐาหารือผู้ว่าแบงก์ชาติเรื่องนี้แหละครับเงินเฟ้อดอกเบี้ย10 มกราคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐพุทธ สุทธิ วาทนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ได้เข้าพบกับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับที่ตึกไทยคู่ฟ้านะทำเนียบรัฐบาลเพื่อหารือถึงสถานการณ์เงินเฟ้อและก็ดอกเบี้ย นายเศรษฐาให้สัมภาษณ์ต่อมาว่าได้คุยกับผู้ว่าแบงก์ชาติแล้วนะครับหลายเรื่องทั้งเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตดอกเบี้ยและผลดีผลเสียพยายามจะบอกถึงสถานการณ์ตลาดในปัจจุบันว่าเป็นอย่างไรและก็เรื่องของภาคธุรกิจความเดือดร้อนของประชาชนทั้งด้านหนี้สินขณะที่ผู้ว่าแบงก์ชาติก็ได้บอกว่าทำอะไรอยู่บ้างอย่างเช่นเรื่องการแก้ปัญหาหนี้สินระยะยาวผู้ว่าแบงก์ชาติคนนี้แหละครับที่ทุบโต๊ะบอกว่าจะกู้ก็กู้แต่ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เอาด้วยนะ แล้วแบบนี้มันจะคุยกันรู้เรื่องไหมครับต่างคนต่างรายงานแลกเปลี่ยนว่าทำอะไรกันอยู่ห่วงเรื่องอะไรกันบ้างแต่เป้าหมายที่คุยกันมันเป็นเรื่องคำว่าวิกฤตเพื่อสืบทอด ไปสู่คณะกรรมการเงินดิจิตอลแจก 10,000 บาทไม่ใช่หรือครับได้คุยเรื่องนี้กันไหม ผู้สื่อข่าวถามว่าการแก้ปัญหาเรื่องดอกเบี้ยมีสัญญาณว่าธปท.จะแก้หรือไม่คุณเศรษฐาบอกว่าไม่มีอำนาจในการไปก้าวก่ายเพราะธปท.เนี่ยเป็นองค์กรอิสระที่พูดคุยกันด้วยเหตุผลไม่ได้ไปสั่งหรืออะไรเพียงแค่อธิบายเหตุผลให้ฟังในเรื่องของเศรษฐกิจโดยรวมในแง่ของเหตุการณ์ต่างประเทศสถานการณ์เงินเฟ้อทั้งหมดก็พยายามพูดคุยกันนะ เมื่อถามว่าเงินเฟ้อติดลบทางผู้ว่าแบงก์ชาติให้ความเห็นอย่างไรบ้างคุณเศรษฐากล่าวว่าให้ทางธปท.เป็นคนแถลงเองดีกว่าเพราะให้เกียรติท่านเราพูดคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อใหญ่ๆมากกว่าเมื่อถามว่ามีแนวโน้มที่ดีเรื่องดอกเบี้ยหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าคิดว่าแนวโน้มที่ดีเนี่ยอยู่ที่ว่าใครมองอย่างไรอะไรคือแนวโน้มที่ดีแนวโน้มที่ดีต้องมีการพูดคุยกันมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะ เมื่อถามว่าจะมีการแจ้งกลต.ให้ดูแลอย่างไรเพราะตอนนี้มีหุ้นกู้หลายตัวเริ่มติดลบนะครับเห็นบอกมูลค่าในปี67เนี่ยหุ้นกู้ที่จะส่อ จ่ายหนี้คืนประชาชนไม่ได้ และเป็นหุ้นกู้ที่จะหมดอายุในปีนี้ซึ่งมันจำเป็นต้องจ่ายประชาชนคืน อย่างน้อยในเดือนนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ2ชุดนะครับใหญ่ๆนะของบริษัทเจ้าสัวเสือดำนั่นแหละครับ ทีนี้ทั้งปีเนี่ยก็จะเป็น1ล้านล้านนะ1ล้านล้านบาท1ล้านล้านนะผมสะกดถูกนะ1ล้านล้านที่จะหมดอายุและต้องจ่ายคืนประชาชนคือจ่ายไม่ได้ในชิบหายแน่นอนนะครับ เศรษฐกิจแย่แน่นอนนะครับเพราะว่าภาพรวมของนักลงทุนภาพรวมตลาดหุ้นมันแย่และมันเป็นอารมณ์ ภาษาทางตลาดหุ้นก็เรียก sentiment มันติดลบนะครับ เมื่อถามถึงกรณีรัฐบาลเข้าไปแทรกแซงราคาพลังงานทำให้เกิดเงินเฟ้อ นายเศรษฐากล่าวว่าคงต้องไปดูโครงสร้างระยะยาวว่าจะทำอย่างไรทำให้ราคาพลังงานที่ทุกคนยอมรับได้ ถามย้ำว่าหากตัดการแทรกแซงไปเงินเฟ้ออาจจะไม่ติดลบนะนายเศรษฐากล่าวว่าอาจจะไม่ติดลบแต่ก็คง ไม่ขึ้นมาขนาดนั้นหรอกครับอาจจะเหลืออยู่แค่ 0.1 0.2 แต่ว่าขอให้ทางธปท.เป็นผู้ชี้แจงเองดีกว่าว่ามีการพูดคุยกันด้วยเหตุผลหนึ่งก็คือเงินเฟ้อติดลบเพราะเรา นะครับไปใช้มาตรการลดค่าพลังงานนะครับเมื่อถามว่ากรณีที่ทำให้ผู้ทำประกันนับล้านคนเรียกร้องไปยัง ไม่ได้รับเงินประกันจากโควิด -19 คุณเศรษฐาบอกตรงนี้ต้องมาดูเรื่องทุนประกันโดยคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.จะต้องมีการออกมาตรการอะไรถามทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ กรรมาธิการปี 67 เดือดนะครับผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยส่งตัวแทนมาชี้แจงไม่มาเองรุมซัดปล่อยดอกเบี้ยพุ่งสิริกัญญาจี้ถามเหมือนกันว่าคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันคืออะไร ทีนี้มาดูทาง พวกพรรคเพื่อไทยสสที่อยู่ในกรรมาธิการงบประมาณที่ไปรุมซัดเจาะยางผู้ว่าแบงก์ชาติไว้มาตอบด้วยตัวเองนะจริงๆเขาไปคุยกับนายกอยู่ นะ กรรมาธิการปี 67 เดือดนะครับผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยส่งตัวแทนมาชี้แจงไม่มาเองรุมซัดปล่อยดอกเบี้ยพุ่งสิริกัญญาจี้ถามเหมือนกันว่าคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันคืออะไรในลองอธิบายให้บรรดาพวกสสฟังซิ โดยเฉพาะไอ้พวกสสพรรคเพื่อไทยอะไรทำนองเนี้ยครับที่รัฐสภาเช่นเดียวกันการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 รอบนี้เป็นครั้งที่2นะครับโดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะประธานกรรมาธิการทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม ได้พิจารณาถึงภาพรวมเศรษฐกิจโดยเชิญตัวแทนจากกระทรวงการคลังสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ธนาคารแห่งประเทศไทยธปท.สำนักงานงบประมาณมาให้ข้อมูลนะครับในช่วงแรกการประชุมเนี่ยกรรมาธิการจากพรรคเพื่อไทยวรวัฒน์เอื้อพิญญากุลเอ่ยนายวิสารเตชะธีรวัฒน์เอ่ย นะนี่สสเหนือทั้งนั้นนะครับแสดงความไม่พอใจต่อผู้ว่าแบงค์ชาติเนื่องจากเศรษฐพุทธเนี่ยผู้ว่าธปท.เนี่ยไม่ได้มาชี้แจงด้วยตัวเองทั้งที่การประชุมกรรมาธิการในวาระนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญมากตัวแทนของธปท.ยืนยันว่าเศรษฐพุทธมีภารกิจเร่งด่วนไงยืนยันว่ามอบหมายมาให้มาชี้แจงต่อกรรมาธิการเป็นทางการ จากนั้นกรรมาธิการในสัดส่วนเพื่อไทยหลายคนท้วงติ่งว่าการทำงานของธปท.นั้นโดยเฉพาะการปล่อยให้เกิดช่องว่างดอกเบี้ยเงินกู้กับดอกเบี้ยเงินฝาก ถ้าภาษาทางการเขาเรียกสเปรดนะครับคือช่องที่มันห่างกันอยู่เพื่อหาผลประโยชน์ตรงนี้ สร้างภาระให้กับประชาชนที่เป็นหนี้อยู่จำนวนมากประสบปัญหาตั้งแต่การระบาดโควิด -19 แม้ธปท.จะมีการดูแลธนาคารพาณิชย์เพื่อให้สถานะของธนาคารมั่นคงเนี่ย แต่ก็ต้องไม่กระทบนะกับความเดือดร้อนของประชาชนด้วยภายหลังที่ธนาคารพาณิชย์สามารถทำกำไรได้ถึง 200,000 ล้านบาทในไตรมาสเดียวนะครับ นางสาวสิริกัญญาตันสกุลก็ถามบ้าง รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้สอบถามผู้แทนทั้ง4หน่วยงานบอกว่าถ้าจะให้คำนิยามคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจต้องนิยามอย่างไรและต้องมีปัจจัยอะไรบ้างที่แสดงให้เห็นถึงคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจ ด้านผู้แทนธปท.หรือแบงก์ชาติเนี่ย นะครับบอก โดยเฉพาะทางคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.บอกว่าได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนจากการปรับดอกเบี้ยที่สูงขึ้นกนง.จึงมีมาตรการไปยังธนาคารเอกชนให้ลงไปดูแลลูกหนี้เพื่อจะปรับโครงสร้างหนี้ทั้งก่อนและหลังที่เป็นหนี้ NPL นอกจากนี้การปรับดอกเบี้ยนโยบายในปัจจุบันเนี่ย นะกนง.มองว่ามีความเหมาะสมกับศักยภาพเศรษฐกิจของประเทศและสอดคล้องกับการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ ตัวแทนธปท.ยังได้กล่าวว่าส่วนการนิยามคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจนั้นจะต้องพิจารณาข้อมูลรอบด้านครับ และหลายปัจจัยที่เกิดขึ้นอย่างเช่นสถาบันการเงินที่ไม่มีหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้จำนวนมากจนกระทบต่อสถานะของธนาคาร การเกิดภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วและเป็นเวลานานแม้แต่การเกิดวิกฤตแต่จากสถานการณ์ไม่คาดคิดต่างๆเนี่ยก็ใช่นะครับอย่างเช่นโควิด -19 ที่พอจะเห็นได้ว่าเป็นตัวอย่างของคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจหรือแม้แต่คำว่าอุทกภัยที่ มันฉุดรั้งการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจนะครับจนต้องมีการออกพระราชกำหนดคือพรก.นี่แหละครับในขณะนั้นเห็นไหมคำว่าวิกฤตสุดท้ายเขาก็ตอบในทิศทางที่ว่ามันต้องออกเป็นกฎหมายที่ผ่านอำนาจของครม.ได้ทันทีเร่งด่วน เพื่อแก้คำว่าวิกฤตไม่ใช่การแก้วิกฤตด้วยการออกพรบที่ยืดเยื้อและยาวนาน คุณเศรษฐาห่วงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ชะลอตัวด้วยนะครับเร่งตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาโดยด่วนคุณเศรษฐาก็ห่วงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ชะลอตัวด้วยนะครับเร่งตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาโดยด่วน มันก็หนีไม่พ้นเรื่องบ้านนั่นแหละครับเรื่องคอนโดเรื่องอสังหา แล้วคุณเศรษฐานี่จริงๆแล้วก็คุยได้ครับแต่ว่าไม่น่าจะ action เยอะเนื่องจากว่ามันมีภาพของผลประโยชน์ทับซ้อนจะจริงหรือไม่จริงไม่ทราบครับแต่ประชาชนติดตาภาพนี้เพราะว่าคุณเศรษฐาเป็นผู้บริหารของแสนสิริมาก่อนนะวันนี้แม้ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องทางนิตินัยแล้วแต่ว่าภาพมันลบไม่ออกนะครับหลายคนยังเชื่ออยู่แบบนั้นว่ามันเกี่ยวข้องกันแต่เอาเถอะครับเมื่อห่วงก็ห่วงเพราะมันชะลอตัวมาตั้งแต่โควิดแน่นอนอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งแบงก์ก็ไม่ปล่อยกู้ให้ผู้ที่อยากซื้อเพราะกลัวเขาจะจ่ายไม่ไหวก็เลยต้องกำหนดเพดานเอาไว้ว่าปล่อยได้แค่นี้นะ เพราะห่วงนะอยากจะให้พวกเหยื่อต่างๆเนี่ยประชาชนที่อยากกู้เนี่ยคือเหยื่อนะเหยื่อในการทำกำไรพวกเหยื่อต่างๆเนี่ยได้มีกำไรมีรายได้มีความมั่นคงมี statement ดีก่อนแล้วค่อยปล่อยกู้กันทีหลังเพราะงั้นเขาจะคัดเลือกเหยื่อได้นะครับในการทำมาหากินของธนาคารเนี่ยคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้โพสต์ข้อความผ่าน X Twitter บอกว่าสถานการณ์ตลาดอสังหาริมทรัพย์เกิดการชะลอตัวอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 62 ผมเห็นว่านี่เป็นปัญหาสำคัญที่ควรจะต้องเร่งแก้ไขเพราะการกระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์จะเกิด multiplier effect ต่อหลายธุรกิจ นะวันนี้7องค์กรด้านอสังหาริมทรัพย์ได้นำเสนอมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการลดหย่อนค่าธรรมเนียมภาษีเงินได้นิติบุคคลการสนับสนุนให้มีบ้าน ที่จะเป็นการฟื้นฟูตลาดอสังหาริมทรัพย์และภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องจะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโดยภาพรวมของประเทศซึ่งผมได้ตั้งคณะทำงานกลุ่มเล็กๆเพื่อรวบรวมและนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหานี้โดยเร็วนะครับ คุณปฏิพัฒน์จ่อตั้งคณะกรรมการ3ชุดครับขอความเห็นก่อนส่งมอบอาคารรัฐสภา ดูกันต่อเรื่องที่ค้างคาคาราคาซังกันมานาน เรื่องการก่อสร้างสภา ที่มันใช้วัสดุอุปกรณ์ ทำให้คนนินทาได้ว่ามันเป็นการใช้วัสดุอุปกรณ์ไม่ตรงปก คุณปฏิพัฒน์จ่อตั้งคณะกรรมการ3ชุดครับขอความเห็นก่อนส่งมอบอาคารรัฐสภาเพราะมีหลายเรื่องนะครับที่อดีตสสประชาธิปัตย์เขาเคยไปจี้เรื่องนี้กันมาอยู่ เมื่อวันที่10มกราคมครับเวลา 14:20 น.ที่อาคารรัฐสภานายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ที่ตรวจสอบเรื่องการตรวจรับอาคารรัฐสภามาตลอดนะครับวันนี้กล่าวถึงความคืบหน้า ว่าสิ่งที่ตนและนายวันมูหะมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรเห็นตรงกันก็คือเราควรจะต้องตั้งคณะกรรมการชุดที่3ขึ้นมาเพราะยังมีข้อท้วงติงไม่ให้มีการตรวจรับอาคารรัฐสภาถึง6ประเด็นครับซึ่งยังมีข้อคิดเห็นที่ปนกันอยู่ระหว่างความคิดเห็นทางการเมืองกับข้อเท็จจริงทางวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมแต่เราต้องแยก2สิ่งนี้ออกจากกันได้อย่างไรถ้าเราเป็นหาความ perfect มันไม่มีครับน็อตตัวหนึ่งก็ไม่ perfect แล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ใหญ่แบบไม่ตรงปกอย่างเช่นผิดสัญญา นะ คือบางเรื่องเล็กน้อยเนี่ยบางทีมันก็ปล่อยผ่านได้เพราะว่ามันเกิด ข้อติดขัดทางวิศวกรรมสภาพภูมิอากาศสถาปัตยกรรมใดๆได้แต่ว่าต้องแยกเรื่องการเมืองไม่ใช่ว่าอยู่ตรงกันข้ามแล้วจะไปเล่นงานกันตลอดอย่างนั้นไม่ใช่แต่หมายถึงว่าอะไรที่คนท้วงติงว่ามันผิดปก อย่างเช่นไม้สักใช่หรือเปล่าไม้สักหินอ่อนยี่ห้อนี้ความหนาเท่านี้ใช่หรือเปล่า น้ำรั่วจุดโน้นจุดนี้ห้องสวน้ำรั่วใต้ถุนน้ำท่วมเนี่ยมันใช่หรือเปล่าไอ้ตรงนี้ครับก็คงจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางการเมืองเพราะภาพเนี่ยมันเป็นประจักษ์พยานชัดเจน คุณปฏิพัฒน์กล่าวว่าเพราะฉะนั้นเราจะตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาเพื่อให้ความเห็นต่อเลขาธิการสภา เพื่อให้ได้รับการโปรดเกล้าเรียบร้อยแล้วและยังมีอำนาจเต็มถ้าคณะกรรมการชุดนี้ศึกษาแต่เห็นนะมีความคิดเห็นทางวิศวกรรมแล้วอะไรที่คิดว่าตรวจรับแล้วยอมรับได้อะไรที่ไม่มีการตรวจรับได้ ถ้ายังไม่มีการแก้สัญญาหรือการเรียกร้องให้มีการแก้ไขซึ่งเราจะทำรายงานที่สมบูรณ์ออกมาในเวลาอันสั้น เพื่อให้เลขาธิการสภาและประธานสภาได้ตัดสินใจบนพื้นฐานข้อเท็จจริงครับ ทั้งนี้คณะกรรมการ3ฝ่ายก็จะประกอบไปด้วยตัวแทนของสำนักงานเลขาธิการสภาซึ่งไม่ใช่กรรมการตรวจรับนะเพราะกรรมการตรวจรับเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ไว้วางใจมั้งครับชุดเก่า2สภาวิศวกรรมคือนักวิชาการที่ต้องไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับสัญญา และไม่พัวพันกับฝ่ายการเมืองด้วย ที่ต้องมีตัวแทนทั้งจากฝ่ายค้านและรัฐเข้าร่วมด้วยเพื่อให้คณะกรรมการชุดนี้คงสถานะการเป็นความเห็นที่ตรงไปตรงมาและหลากหลายมากที่สุดครับมีการถ่วงดุล ดวงฤทธิ์โต้เดือด2สสก้าวไกลหึ่มผังเมืองเอื้อนายทุนซัดจะวิจารณ์อะไรต้องมีใบอนุญาตนะ ต่อมาเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจกันต่อนะครับหลายคนห่วงเรื่องความเหลื่อมล้ำว่าเศรษฐกิจในบางเมืองมันดีเศรษฐกิจในบางเมืองไม่ได้ถูกกระจายออกไปเพราะไม่ได้เกิดการพัฒนาทางด้านคมนาคมขนส่งถนนหนทางความสะดวกสบายไม่ได้มีการไปสร้าง นิคมอุตสาหกรรม ไม่ได้มีการไปสร้างแหล่งท่องเที่ยว ไม่ได้มีการไปสร้างงานสร้างอาชีพทำให้มันไม่เกิดวงจรเศรษฐกิจกิจกรรมในการหาเงินหาทองมันไม่มีมันก็เลยกลายเป็นเมืองที่ ได้แค่ทำหน้าที่อยู่อาศัยและประชาชนก็ผลิตลูกกันขึ้นมาผลิตเหยื่อกันขึ้นมา แล้วก็ถูกดึงเข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่ก็ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในเมืองใหญ่กันต่อแต่บ้านตัวเองไม่ได้อะไรเลยนี่แหละครับปัญหาก็คือการไม่กระจายอำนาจไม่ใช่แค่ทางการเมืองนะครับแต่การไม่กระจายอำนาจทางเศรษฐกิจนี่ก็เป็นปัญหา ที่ทำให้คนมากระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพมหานครที่มันว้าวุ่นเหลือเกินรถติดกัน วายป่วงเลยครับ รถไฟฟ้าที่ทำขึ้นมาเนี่ย สายเก่าๆอาจจะใช่ในการให้บริการประชาชนที่สะดวกสบายสายใหม่ๆนี่ชักจะไม่แน่ใจแล้วครับคนเดินทางไปทำงานก็ส่วนหนึ่งแต่ดูไปดูมา คือถ้าคิดในแง่ตรวจสอบนะไม่ได้คิดในแง่ลบนะครับดูไปดูมามันเหมือนกับการ ไปต้อนฝูงเป็ดฝูงไก่ จากที่ห่างไกล เพื่อเข้ามาจับจ่ายเพื่อเข้ามาทำงานอยู่ในเมืองใหญ่ที่เป็นเมืองกระจุกตัวอยู่แล้ว และความรวยของเจ้าสัวนั้นไม่เคยหยุดนิ่งได้เพราะงั้นเองรวยอยู่แล้วอยากรวยอีกเพราะงั้นโครงการเหล่านี้มันก็เลยต่อท่อการคมนาคมสะดวกสบายเพื่ออะไรครับเพื่อต้อนเป็ดต้อนไก่ เข้าไปจับจ่ายใช้สอยในเมืองและเพิ่มความร่ำรวยมั่งคั่งแต่พอมาดูชานเมืองต่างๆ ปริมณฑลนี่ไม่ต้องพูดถึงเจริญได้ครับเพราะมันใกล้กรุงเทพแต่พอดูแล้ว จังหวัดรายรอบที่เพิ่มจากนั้นเองประชากรบ้านเราไม่ได้เพิ่มนะครับแต่คนถูกดึงดูดเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นภาวะเศรษฐกิจในเมืองใหญ่ดีขึ้นดีขึ้นแต่ต่างจังหวัดถดถอยแห้งแล้งไปด้วยผู้คน ไม่มีเลยนะครับ เพราะงั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือการไม่กระจายอำนาจทางเศรษฐกิจวันนี้ก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันหนักนะครับในเรื่องนี้ก้าวไกลนี่พูดมาหลายปีแล้วนะครับ แต่พอคนไปวิจารณ์เรื่องของผังเมืองเอื้อนายทุนในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ คือสสก้าวไกล คนที่เคย เชียร์คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทย จัดรายการอยู่ในคลับเฮาส์แคร์คิดเคลื่อนไทย เคยมีความมุ่งมั่นปรารถนาเชื่อใจใน ศาสดาของเขาว่าจะไม่ร่วม กับฝ่ายของพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรสุดท้ายได้คุณเศรษฐามา ก็ต้อง ใช้กรรมกิจกรรมปาขี้เนี่ยก็เกิดขึ้นแล้วคุณดวงฤทธิ์นั่นเองครับผมกำลังพูดถึงชื่อของคนคนนี้ดวงฤทธิ์โต้เดือด2 สสก้าวไกลหึ่มผังเมืองเอื้อนายทุนซัดจะวิจารณ์อะไรนี่ต้องมีใบอนุญาต นะครับจากกรณีภาคประชาชนได้นัดกันแถลงข่าวเครือข่ายประชาชนคว่ำร่างผังเมืองกรุงเทพมหานครฉบับปรับปรุงครั้งที่ 4 ที่อาคารกีฬาเวท 2 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นโดยคัดค้านและไม่เห็นด้วยต่อรูปแบบการจัดการ ในกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการจัดทำผังร่างเมืองรวมที่ได้จัดทำขึ้นมาโดยนายสุพนัท มีนชัยนันท์ ได้เดินทางเข้ามาร่วมเวทีดังกล่าวแสดงความคิดเห็นว่าร่างผังเมืองใหม่กทมนั้นเอื้อนายทุนครับ ได้สีแดง ที่ดินเจ้าสัวพัฒนาได้มากกว่าโดยผู้มีอำนาจจริงไม่ได้เข้าร่วมฟังส่งแต่เสือกระดาษมานั่งฟังในเวที จนกระทั่งเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์อย่างมากหลากหลายวงการ สถาปนิกนักออกแบบชื่อดังครับดวงฤทธิ์บุญนาคคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินี่ขนาดด่าไม่ยอมรับเขาจัดกิจกรรมปาขี้แล้วนะแต่ว่ายังไปอยู่ในคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์นะ ออกมา repost เลยนะครับคือจัดกิจกรรมมาแล้วก็ผ่านพ้นไปแล้วก็ผ่านพ้นไปเริ่มต้นใหม่รักกันเหมือนเดิมนะครับ ได้มา retweet โพสต์ความคิดเห็นของประชาชนในเรื่องของ flowway เนี่ยนะครับ พร้อมแสดงความคิดเห็นว่า นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะ floatway นะครับ เป็นกำลังใจให้นักผังเมืองที่ทำงานอยู่ในวิชาชีพจริงๆทุกคนนะครับ สถาปัตยกรรมผังเมืองเป็นวิชาชีพที่คนทำงานด้านนี้ได้ ต้องเรียนต้องสอบได้ใบอนุญาตมาไม่ใช่ง่าย การทำงานต้องมีการตรวจสอบโดยสถาปนิก จะกล่าวหาสบประมาททางวิชาชีพว่าทำผังเมืองเอื้อนายทุนนี่สบประมาทมันหมิ่นประมาทกันแรงไปจริงๆ แล้วคนที่ออกมาวิจารณ์เรื่องนี้ต้องได้ใบอนุญาตระดับ วุฒิสถาปนิกขึ้นไปด้วยซ้ำการทำตัวเสมือนว่ามีความรู้แต่ไม่ได้เรียนมาวิจารณ์ให้วิชาชีพเขาเสียหายผมว่าไม่แฟร์นะครับทำให้มีคนแคปโพสต์ดังกล่าวออกมาวิจารณ์กันไม่น้อยเนื่องจากนายดวงฤทธิ์เนี่ยไม่ได้เปิดคอมเมนต์นะครับก็เลยต้องแคปภาพของนายดวงฤทธิ์ คือตั้งแต่แกโดนกิจกรรมตัวนั้นไปแล้วก็กลับไปสยบยอมต่อพวกเขาเหมือนเดิมนะครับก็แค่จัดกิจกรรมไป ทำว่าไปงั้นแหละนะครับยังระบุด้วยว่า ข้อกำหนดที่ว่างบนที่ดินสำหรับอยู่อาศัยไม่ใช่แค่ 15% เป็นค่าคงที่นะครับจะมีแปรเปลี่ยนตามผังสีและประเภทอาคารมีตั้งแต่ 4.5% ไปจนถึง 30% และถ้าเป็นโครงการขนาดใหญ่ก็ต้องขอ EIA อาจจะต้องทำให้ได้ถึง 50% นายทุนลำบากกว่าด้วยซ้ำรายละเอียดเรื่องนี้มันซับซ้อนมากนะครับการให้ข้อมูลแบบหยาบและไม่ถูกต้องเป็นการทำให้ประชาชนเข้าใจผิดเรื่องของ OSR OSR ก็คือคำย่อของไอ้ตัวนี้แหละครับ Open Space Ratio นะครับ ก็คืออัตราพื้นที่ว่างบนที่ดินสำหรับที่อยู่อาศัยที่เขาเอามาทำเป็นพื้นที่สีเขียวอะไรกันทำนองนั้นแหละครับต้องระมัดระวังมากๆยิ่งคนพูดเป็นสสเนี่ยไม่ต้องรีบพูดไปผิดๆประชาชนเขาฟังอาจจะเอาไปพูดต่อผิดๆได้ นะครับ เรื่องนี้เนี่ยณัฐพงษ์เปรมพูลสวัสดิ์สสกรุงเทพพรรคก้าวไกลได้ออกมาโต้นะครับในประเด็นดังกล่าวว่าเนื้อหาก็วิจารณ์กันได้เต็มที่ตามความเห็นของแต่ละคนแต่กรณีนี้น่าจะสับสนนะครับนักผังเมืองกับนักสถาปนิกผังเมืองเนี่ยมันคนละอันกัน นะอย่าร้อนตูด นะ ปัจจุบันเนี่ย มันยังไม่มีใบประกอบวิชาชีพอย่างเป็นทางการนะครับและอันที่จริงเนี่ย ไม่มีใบที่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นในฐานะพลเมืองนะไม่ได้มีใบไม่ต้องใช้ใบด้วย นักผังเมืองนักวางแผนระดับนโยบายวางผังภาพใหญ่ ผังเมืองรวมก็ใช้นักผังเมืองวางสถาปนิกผังเมืองออกแบบเมืองสเกลเล็กกว่าครับเช่น ทางเท้าหน้าตาเป็นยังไงออกแบบในย่านไหนแน่นอนครับทั้งสองเนี่ยทั้งสองบทบาทนะช่วยกันในการทำโครงสร้างผังเมืองแต่การบอกว่าต้องมีใบถึงมีใบอนุญาตถึงจะวิจารณ์ได้ไม่ถูกแต่ละโครงการจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆมาร่วมทำงานด้วยกันซึ่งรวมถึงด้านเศรษฐศาสตร์และด้านสิ่งแวดล้อมแต่ด้านอสังหาริมทรัพย์ไม่มีนะครับจะมีที่ใกล้เคียงก็คือด้านประชากรและที่อยู่อาศัยผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ก็มีอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นหลัก ดวงฤทธิ์ก็โต้กลับครับโต้กลับ นะโต้กลับเพราะว่าแกไม่ได้โพสต์ของตัวเองนี่แกไม่ให้ใครคอมเมนต์นี่เขาก็แค่ไปคอมเมนต์แกโต้กลับว่าเป็นนักผังเมืองที่ทำงานระดับนโยบายแต่ไม่ได้ออกแบบผังถูกต้องครับแต่คนที่ทำผังเมืองระดับผังเมืองกทม ต้องมีสถาปนิกผังเมืองที่ได้ใบอนุญาตร่วมทำงานด้วย นะครับการที่มีสสออกมากล่าวว่าทำผังเอื้อนายทุนเป็นข้อกล่าวหาลอยๆที่ทำให้เกิดความเสียหายเป็นการหมิ่นประมาททางวิชาชีพโดยตรงคนเขาเรียนมาด้านนี้ไม่มีใครเขาทำกันหรอกทุกอย่างที่แกวิจารณ์เป็นการวิจารณ์ของคนที่ไม่ได้ทำงานอยู่ในวิชาชีพอย่างน้อยก็ควรจะไปถามหรือพาคนในวิชาชีพมาให้ความเห็นด้วยจึงเหมาะสมนะครับ และทีนี้ก็เอาละเถียงกันไปมันก็คงจะไม่จบไม่สิ้นนะครับแต่ว่าในความคิดจริงๆของคนทั่วไปก็คือมันวิจารณ์ได้หมดแล้วครับ ก็เขาทำเวทีขึ้นมา และสมมุติถ้าเขาไม่เชิญนักผังเมืองมืออาชีพไป หรือเขาไม่เชิญคุณดวงฤทธิ์ไป มันก็มีกลุ่มมีก้อนอยู่แล้วนี่นักผังเมืองเนี่ยก็ขอเขาขึ้นไปสิ ถ้าขอเขาแล้วเขาไม่ให้ขึ้นค่อยด่าเขา แต่ไม่ใช่ว่าเขาทำเวทีขึ้นมาพูดคุยรับฟังความคิดเห็นขึ้นมา ในการวิเคราะห์วิจารณ์ผังเมือง และเสือกตัวแทนวิชาชีพ ที่คุณบอกเนี่ยไม่ได้ติดต่อขึ้นไปหรือขอไปแล้วเขาไม่ให้ขึ้นเนี่ยด่าได้เลย แต่ถ้าเกิดรู้อยู่แล้วว่าเขาจะทำอะไรเขาจะวิจารณ์ยังไงมาโต้ทีหลังทำไมขอไปขึ้นเลยไม่ต้องหาว่าเขานะไม่ต้องไปกลัวว่าเขาด่าหน้าด้านหรอกครับ คือบางทีมันก็ต้องหน้าด้านเพื่อแสดงความถูกต้องถ้ายืนหยัดว่าตัวเองถูกต้องเนี่ย มาพูดกันทีหลังทำไม แล้วเวทีเหล่านี้นะครับต่อไปเวลาจัดก็เชิญเขาไปด้วย เดี๋ยวเขาจะไม่ต้องไปว่าว่าด่าอยู่ฝ่ายเดียววิจารณ์อยู่ฝ่ายเดียวไม่เชิญเขาไปเชิญตัวแทนฝั่งเขาไปด้วยจะได้ไปด่ากันบนเวทีแล้วคนไม่รู้เรื่องฟังอยู่เขาจะได้สอบถามนะครับคนอยากรู้เยอะแยะมากมาย จะได้ถามกันให้จบในม้วนเดียวนะ ไม่ต้องมาด่ากันทีหลัง มีวิวาทะระหว่างเสด็จพี่คือคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์กับคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะครับ เรื่องของการลงถนน นะครับทีนี้เนี่ยคุณพร้อมพงษ์ก็ไปจวกคุณนิพิฏฐ์นะครับปลุกม็อบลงถนนอ้างทักษิณหวังขับไล่รัฐบาลชี้ว่าพฤติกรรมแบบนี้ต้องหยุดได้แล้ว เรื่องของการนัดชุมนุมนะครับบนถนนเห็นว่าจะเกิดขึ้นใน วันที่12มกราคมวันศุกร์เพราะวันเสาร์เนี่ยเป็นวันเด็ก13มกรา วันศุกร์เนี่ย มีคนไป ย้ำหมิ่น การชุมนุมว่าจะมีคนมาไม่ถึง50คนนะเห็นบอกอย่างนั้น นะครับแต่ก็เอาเลยเราอย่าไปดูถูกกันเราต้องรอดูเพราะเขาไปลงถนนเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมในสังคมนี้ เพราะรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยเพิ่งมาเพิ่งอยู่งบประมาณยังไม่ได้ใช้ไปไล่เขามันก็ไม่ควร นะครับ มันมีวิวาทะระหว่างเสด็จพี่คือคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์กับคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะครับ เรื่องของการลงถนน นะครับทีนี้เนี่ยคุณพร้อมพงษ์ก็ไปจวกคุณนิพิฏฐ์นะครับปลุกม็อบลงถนนอ้างทักษิณหวังขับไล่รัฐบาลชี้ว่าพฤติกรรมแบบนี้ต้องหยุดได้แล้วจริงๆม็อบเขาไม่ได้ไปไล่คุณทักษิณเขาไปถามหาว่าอะไรมันถูกมันควร คุณทักษิณเนี่ยก็เป็นแค่ จิ๊กซอว์ตัวหนึ่งแต่เป็นตัวใหญ่หน่อยในเรื่องแค่นั้นแหละครับ10 มกราคมนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ที่ปรึกษาฝ่ายการเมืองของรองนายกกล่าวกรณีนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติสสพัทลุงและแกนนำคปท.อ้าวคุณนิพิฏฐ์มาเป็นแกนนำคปท.แล้วเหรอ อ๋อไม่ได้เป็นแกนนำนะครับคุณนิพิฏฐ์เขาเข้ามาร่วมด้วย คือร่วมหารือนะไม่ได้เป็นแกนนำคปท.ก็เป็นคปท.คือคุณนิพิฏฐ์ไปหารือกับแกนนำคปท.เกี่ยวกับกรณีการหารักษาตัวของอดีตนายกทักษิณที่โรงพยาบาลนานกว่า120วันแล้วขู่จะจัดม็อบค้างที่ทำเนียบ กรณีดังกล่าวตนได้ออกมาเตือนแกนนำคปท.ไปแล้วว่าไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งไม่อยากให้ค้าความขัดแย้งนะคปท.อย่าไปค้าขายความขัดแย้งว่าอย่างนี้ อยากให้เห็นแก่พี่น้องประชาชนบรรยากาศการทำงานของรัฐบาลเพื่อพี่น้องประชาชนนี้กำลังดีครับประเทศกำลังไปได้สวย นโยบายต่างๆถูกส่งมาใช้แก้ไขปัญหาเดิมที่มีอยู่แล้วพัฒนาสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น เนี่ยลีลาคุณพร้อมพงษ์ นะครับ เวลาแกออกมาพูดเรื่องเงินดิจิตอลเนี่ย ฟังไม่ได้เลยนะครับคือไม่ได้ความรู้อะไรเลยนะครับ คุณพร้อมพงษ์กล่าวต่อไปว่ากรณีการรักษาตัวของอดีตนายกเนี่ย มีผู้ที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงหลายรอบแล้วนะครับ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ออกมาแจกแจงอาการป่วยในอีกไม่กี่วันนี้คปท.และนายนิพิฏฐ์เนี่ยก็จะลงถนนอีกหรือตนไม่แปลกใจเลยที่เห็นนายนิพิฏฐ์ออกมาร่วมกับแกนนำคปท.เคลื่อนไหวในประเด็นการรับการรักษาตัวของอดีตนายกทักษิณเพราะนายนิพิฏฐ์ก็โจมตีอดีตนายกทักษิณและพรรคเพื่อไทยมาแค่แต่ไหนแต่ไรแล้วจะเปลี่ยนไปก็เพียงแค่หาเหตุผลในการกระทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เท่านั้นเอง คุณพร้อมพงษ์กล่าวต่อไปว่าคราวนี้นายนิพิฏฐ์จะอ้างว่าออกมาเรียกร้องความยุติธรรมเพื่อค้ำยันระบอบประชาธิปไตยคราวกปปส.นายนิพิฏฐ์ก็บอกว่าสนับสนุนการต่อสู้ว่าทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่พอเห็นกปปส.ถูกด้อยค่าในสภานายนิพิฏฐ์ก็เดือดดาลออกมาสาปแช่งแกนนำกปปส.ที่ไม่ปกป้องการต่อสู้ของประชาชน ตนว่านายนิพิฏฐ์เนี่ยน่าจะสะกิดจิตตัวเองนานไป นะสะกดจิตตัวเองนานไปเลยมองไม่เป็นความเปลี่ยนแปลงรอบๆตัว น่าจะมองไม่เห็นนะฮะท่านเห็นว่าสิ่งที่กปปส.ทำในอดีตเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่จริงครับบ้านเมืองเสียหายอย่างยิ่งใหญ่บ้านเมืองต้องจมปลักอยู่กับผลงานของกปปส.ที่นายนิพิฏฐ์สนับสนุนอยู่ก็หลายปีอยู่พี่น้องประชาชนต้องลำบากยากเข็ญเป็นหนี้เป็นสินจนป่านนี้ก็ยังใช้กันไม่หมดเพราะผลพวงจากความขัดแย้งกปปส.ได้ก่อเอาไว้ การที่ไม่มีใครออกมาปกป้องกปปส.ในตอนที่ถูกด้อยค่าก็เพราะกปปส.หลายท่านกลับตัวกลับใจหันไปร่วมกับรัฐบาล เพื่อพัฒนาบ้านเมืองไง ท่านเหล่านี้รับรู้ถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นจากผลงานในอดีตของกปปส.ที่นำพาประเทศมาถึงจุดนี้นะพร้อมพงษ์กล่าวต่อไปว่าแต่ดูเหมือนนายนิพิฏฐ์ก็ยังคงรักษาคอนเซปต์เดิมของท่านเอาไว้คือจากที่เคยสนับสนุนกปปส.ก็เปลี่ยนมาสนับสนุนคปท.ที่ชอบสุมไฟกับบ้านเมืองเท่านั้นเอง คอนเซปต์เนี่ยก็ยังเดิมๆคือไล่รัฐบาลคำพูดของนายนิพิฏฐ์ที่ใช้อวยคปท.คือกำลังทำเรื่องยิ่งใหญ่ต่อบ้านเมืองเอาจริงๆตนตั้งคำถามกับสิ่งที่กปปส.และคปท.ได้ทำที่อ้างว่าทำเพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อบ้านเมืองนั้นจริงๆแล้วทำเพื่อตัวเองหรือเปล่าเพื่อล้มรัฐบาลหรือรับงานใครมา เมื่อวานกับวันนี้ไม่เหมือนกันสิ่งที่กปปส.ได้มอบไว้ทำให้พี่น้องประชาชนได้ตาสว่างการเคลื่อนไหวของคปท.ถึงแม้จะไม่มีเรื่องการเข้ารับการรักษาตัวของอดีตนายกทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจคนเหล่านี้ก็หาเรื่องเดินลงถนนไล่รัฐบาลอยู่ดีเพราะดูเหมือนเขาเหล่านั้นจะถนัดทำเรื่องนี้ คุณพร้อมพงษ์กำลังด้อยค่าคปท.นะครับ นะ นายพร้อมพงษ์เนี่ยกล่าวอีกว่า นายนิพิฏฐ์เองก็เคยเป็นตัวแทนของชาวพัทลุงที่เป็นสสมาแล้วหลายสมัยผลงานความยิ่งใหญ่ของกปปส.ที่ท่านเคยสนับสนุนสวนทางกับความนิยมในตัวนายนิพิฏฐ์ผู้สนับสนุนที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดตัวชี้วัดคือผลงานเลือกตั้งนายนิพิฏฐ์เองก็ นะยังเลือกที่จะออกมาสนับสนุนคปท.อีกเรื่องนี้ตนยังไม่เข้าใจเหมือนกันการที่อดีตนายกทักษิณต้องไปอยู่ต่างประเทศหลายปีใครๆก็รู้ว่าเกิดจากการรัฐประหารไม่ใช่เรื่องคดีคดีเนี่ยมาทีหลังนะ แต่เป็นเพราะเหตุผลกลใด ก็สุดแล้วแต่ท่อนนี้นะครับ ท่านก็ยอมกลืนเลือดกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะ ยอมกลืนเลือดครับ ท่านอดีตทักษิณนายกทักษิณอายุไม่ใช่น้อย ก่อนมาท่านก็เจ็บป่วยอยู่พอกลับมาก็เข้ารับการคุมขังไม่ถึง1วันนะเติมให้ ถ้าเจ็บป่วยก็ต้องรักษาตัวนานาระยะประเทศที่ไหนเขาทำกัน ฝ่ายที่ตั้งหน้าตั้งตาต่อต้านกันเนี่ยก็คือถือโอกาสยกเรื่องนี้มาอ้างในการเดินขบวนจุดประเด็นลงถนนเท่านั้นเองนะ ก็รู้อยู่แล้วนะครับคดีเนี่ยมาทีหลังเกิดจากรัฐประหาร แล้วใครล่ะที่ไปยอมรับ ครับยอมรับว่าฉันเนี่ยทุจริตจริงสำนึกแล้วในความผิดที่ทุจริตคอร์รัปชันมา ไปยอมรับทำไมล่ะ ถ้าอ้างคุณพร้อมพงษ์เนี่ย นะจะได้ติด8ปีต่อ นะพร้อมพงษ์กล่าวอีกว่านายนิพิฏฐ์เนี่ยถ้านายนิพิฏฐ์ออกมาท้วงติงการทำงานของรัฐบาลว่าไม่ดีตรงไหนควรจะปรับจูนแก้ที่ใดตนก็จะไม่ออกมาตอบโต้เลยแต่ประเด็นนี้ตนจะไม่ปล่อยผ่านให้พวกท่านหยิบยกเพื่อนำไปสู่สิ่งที่พวกท่านคาดหวังเอาไว้ก็คือการล้มล้างรัฐบาลขณะนี้รัฐบาลกำลังทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนแก้ไขปัญหาบ้านเมืองครับที่มันสะสมมานาน นำพาประเทศไทยออกจากวังวนความขัดแย้งมุ่งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องประชาชนโดยเร่งด่วนนายนิพิฏฐ์กับแกนนำคปท.จะออกมานะกวนน้ำให้ขุ่นและมาค้าขายความขัดแย้งมาค้านะไม่ขายนะมาค้าความขัดแย้งรอบใหม่ตนยอมไม่ได้ครับพวกท่านเป็นผู้ใหญ่กันแล้วควรหยุดและพอได้แล้วบ้านเมืองลำบากมากพอแล้วปล่อยให้บ้านเมืองได้เดินกันไปข้างหน้าบ้างเถอะ นะ ว่าอย่างนี้ เราก็รอดูแล้วกันครับกับกิจกรรมทวงความยุติธรรมของคปท.ในวันพรุ่งนี้
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580